ไอ้เหี้ยพี่เขียนไวรัสแน่เลยกดเข้าช้าช้า <laughs>
ไวรัสไหมครับเกม
ไวรัสแน่เลย เออ
เอาลิงก์ไวรัสใหม่ไปอันนี้พอตอนแรกแฮกไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ละสุดหล่อนี่ใครอะ
พี่เกม
ไม่รู้อ่ะ
ตามโจโจ
กูอะส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเฮ้ย
เกมอะเกมอยู่ปะวะ
ผมยังผมยังไม่เข้าเลย
โหเว้ย
อืม
ไปตั้งชื่อมันดีกว่าดีวะซาด
อืม แหมชื่อมันก็ไม่ต่างกันหรอก
<laughs> เหรอ โจ๊ะโจ๊ะ
เฮ้ย
กลับเลยไม่สนเลยกลับ
เว้ย
เย้ย
เลย
เข้าไม่ได้
ห้ามตัวเอง ละเฮ้ย
พี่ชาย อันเก่ามัน
ฮะ
เอ้า
ใครวะเนี่ย
นสทนี่คือเฮียอะไรอ่ะ
เอาเราอยู่ผมสมบัติแล้วมันอยู่เกม Gartic Phone เล่นๆ แบบไม่ขำวาดแบบจริงจัง แบบโคตรโหดโคตรอันตราย แบบโจโจะเผ็ดแซ่บนัว ครับ
อัดนี่แทบเดาไม่ได้เลยใครเป็นใครที่ยกเป็นกูคนเดียว
โหมึงไง instant lock big tissue ไง
ใช่
เริ่มเลยปกตินี่แหละ
ปกติก่อนนะ
โจทย์ฉันก็คือ
ปกติครับ
ฉันไม่บอกนายหรอก
หรือว่าจะแบบว่ามีโจทย์หัวข้อหลักไงแบบว่าห้ามคนอื่นทำมากกว่านี้
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คุณอะ
พี่เยี่ยมดูมันยกตัวอย่างไว้ให้ผมนะอันนี้อันนี้มันเขียนลางๆไว้ให้ผมแต่ผมไม่เอานะนกฟลามิงโกที่ได้รับพร กำลังตะโกน
ฉันพร้อมแล้ว
ทุกมันไม่กูกันแล้วเราพอ
รับพรอย่างนั้นเหรอพอที่แบบ P O R N ปะ
ไอ้เหี้ย ส่ง มันแล้วการตะโกนก็น่าจะใช่อะตะโกนน่าจะเคิม ตั้งแล้วตาม
ดูฟามิโก้คาม
กูยิ่งวาดรูปกากๆอยู่
โอ้ the fuck man
โอแมน
โอ้โหแมน
โอ้ ย เออ
โอ้แมน
ไม่เคยวาดด้วยนะตัวเหี้ยดิ
กูก็ไม่เคยว่าอะไรตัวเหี้ย
Holy shit bro
นี่เล ยไอ้ เหี้ยนี่ไอ้คิงปะวะคนตั้งโจทย์นะ
Holy shit bro
ไม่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 
มันจะมีใครตั้งอะไรแบบนี้อยู่วะ
ผมไม่ ผมไม่ตั้งพี่เลนหรอก
โอ้กูวาดแม่งโคตรโหดเลยวะ
กูเหมือนสุดแล้วเนี่ย เออว่ากูว่าเหมือนกูว่าเหมือนแล้วนะกู
เชี่ย เชี่ย
เหี้ยเหมือนมากอะของกูอะเหมือนมากเลย
มาวาดแต่กันได้ยังไงวะ
เฮีย
พวกมึงได้โจทย์เหี้ยอะไรกันมา
เอาจริงโจทย์มึง
ไม่รู้ใครตั้งมาให้
แต่กูวาดไม่เป็น
เชี่ยเฮ้ยกูมาแล้วน้อง
เออ
อันไหน
โอ้โน
เทสีไงวะ
ขี้เหร่ขี้เหร่ พอแล้วไอ้เหี้ย จบสิ้นแล้ว
ไม่ทันละ
จบสิ้นแล้ว
มันกระลิงกิงละกระลิงกิงละ ทันอยู่ทันอยู่เออทันทันทันมั้ง
เออ
ไม่ทัน
เออไม่ไม่ทันหรอกแต่ว่าได้ละ
ไหนก็ไม่
เจอกูแน่น้องทำเห็นนะ นี่ไงน้อง
ไม่เอาดีกว่า
ฮิฮิเลยอะ
เออ อะไรวะเนี่ย
เฮีย อะไรวะ
มาได้ของกูอะ
ขออนุญาตตอบเลย เชี่ยไม่ทันละ
โอ้แค่ไทยเองพี่ ยากกันนะเหรอ
เหี้ยวัน เนาะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อใครแม่งเขียนวะ
เอ้ยทำไมรู้อ่ะเป็นของมิสินนะ อาจจะเป็นของมิเขตก็ได้นะ
ใครแม่งเขียน เขียนบ้าอะไรวะเนี่ย
พี่สี
นี่เอาสัก
เหมือนตัวเฮียเลยวะเนี่ย
เอาสักสามเส้นพอแบบว่า แบบว่าเลยเฮ้ยอะแบบว่าเฮ้ยอะ
หรือว่าโจทย์มันง่ายกว่าที่คิดว่าที่กูเขียนไป
แบบว่าเฮ้ยอะเอ้ยเปลี่ยนสีดีกว่า
นั่นเลยสิ
เฮ้ย ตัวเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี่เออนี่ นี่ฟึบแล้วตูดฟึบ ใหญ่ๆเลย ลาย
นี่เสร็จแล้วนะ
ลาย ชึบชึบชึบ
โจทย์กูมันเป็นโจทย์แต่ simple นะ
ชึบชึบ ชึบ
มันเป็นมันเป็นยังไงวะถึงทายเป็นอันนี้ได้หรือว่าโจทย์มัน simple กันอยู่แล้ววะ
ลงสีไม่ได้เลย
<laughs> อย่าลงเลย ถ้ามีเวลาลงสีมึงก็มึงอย่าเรียกว่าวาดไม่เก่งเลย
แค่นี้พอแล้ว
นี่เฮ้ยอ่ะ
เออ
แต่ยังลงสีทัน
กูแบบเจอแล้วเฮ้ยอ่ะ ฉันเจอเฮ้ยเลย
อืมแต่ตอบของกูได้นุเก่งเลย
กูตอบไม่ตรงความหมาย
เอาละได้เวลาละ
เอ้ยเอาแล้วเหรอ
อย่าง จะถูกเฉลย
เอาละ
ของใครก่อน
ไปดูกัน
โอ้ยส้มตำทุย
โอ้ ไม่
เอาแล้วกูตอบคนละ
ทายผิด
ทำเลย
อย่างเลย
โอ้
<laughs> กูตอบคนละอย่างเลยกูตอบนิวเคลียร์ระเบิด
เหี้ยอะไรวะ เหี้ยระเบิดมันเหี้ยอะไรนี่
<laughs> กูตอบนิวเคลียร์ระเบิดไงอันนี้มันคือนิวเคลียร์
โอ้
<laughs> เฮ้ยกูตอบผิดเหรอ
แล้วคงไม่ของกูไม่เล่น
แล้วกูระเบิดนิวเคลียร์
<laughs> ระเบิดนิวเคลียร์เลยกูเอ้ยแมงป่องเดินละเมอ
กลาย
เออ
ว่าทำไมโจทย์มันนี่
แมงป่อง แค่นี้เหรอแมงป่องเหรอ
ไม่เห็นละเมอเลย ก็มันไม่ละเมออะ
ไอ้มดแดงเลย
มันหลับนะนั่นน่ะ
เออ
เย็ด
<laughs> เย
ไอ้กูวาดไม่เป็น
้
ไอพี่ทำไมรู้ว่าเป็นของผม
ไม่มีคนเดียวที่จะตั้งโจทย์แบบนี้ไหมสำหรับกู
เออ เฮ้ย
ไอเกมกับไอไอไอสิงไม่น่าว่ามันไม่เคยพูดอะไรแนวนี้เลย
ไอ้มดแดงอ่ะของกูอ่ะ เฮ้ยไอ้มดแดง
เฮ้ยเห็นมดแดง
เฮ้ยมดแดง
เอ้าอยากรู้เกมมันตั้งโจทย์อะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
มาลาย
มา
ไม่เห็นเหี้ย
ทำลายสี
ทำอะไร
อะไรเลย
<laughs> อันนี้กูวาดนี่หว่าไอสัตว์
ฮะ มันมีด้วยเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้เก่งเราเป็นคนตั้งโจทย์นี่วะแล้วเกมวาดเลยมึงก็วาดเอา
วาดอาเมอร์ วาดอาเมนระเบอร์
โอ้โห
อืมเกม
เกม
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 ไม่มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะไอ้สัตว์
เก ม
ไปวันอาร์มคุกกิ้งอย่างเงี้ยเนี่ยเมื่อเกิดมีทายต่อ
ไอ้ต่อคือวัดอาเมดคุกกิ้ง
อ้าวเกมหายไปแล้ว
เกมหายไปแล้ว
แม่ง กูกำลังจะรอชมผลงานเลยไอ้เหี้ยเน็ตกูหลุด
ไปเออมันมีชิ้นส่วนที่หายไปด้วยแบบวาดวาดแบบว่าวาดภาพต่อกันอะแล้วมันจะพอถึงไทม์ต่อไปมันภาพจะหายไปส่วนหนึ่งเว้ย มันต้องไปต่อกันเองอะ
อ๋อ
ลองไหม
ลองลองลองได้หมดอะ
มึงวาดก่อนมันมันน่าจะให้มึงวาดก่อนมั้งแล้วค่อยประกอบกันนั่นจริงด้วย
เออ แล้วกูวาดอะไรเดีย
อืมไม่ได้คิดเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
อะไรเนี่ยไม่มีโจทย์ในหัวเลยอะ นี่
เชี่ย
ดูดิมันจะเหลือไว้ว่าถึงตรงนั้นหรือเปล่าวะ
วาดเลย
เอาอะไรง่ายๆก็แล้วกัน
ว่างั้นแหละ
วาดวาดตามเลยเฮีย <laughs> ไม่บอก วาดตามอะไรกูก็ไม่บอกเออ
เดี๋ยวพี่ได้แล้ววาดง่ายๆเลย
เออ
เออ
อื้อ
เอ้ยวาดน้อยระวังมันหายหมดนะ
เออ ดีเอ้ยไม่ใช่
ไม่นะไม่พอ
P H
<laughs>
A
ไม่พอ อืม
<laughs> มึงต้องเจอกูแบบโคตรง่ายอะครับ
อืม
มึงปะกูวาด
มันจะยากตรงที่รูปมันหายนี่แหละเพื่อน
กูวาดกูวาดโคตรง่ายอะ อะไรมันหายไปวะเนี่ย
อะ
เอ้ยกูว่าอันนี้ไอ้นี่ง่ายคืออันนี้ง่ายแน่นอนวะอันนี้กูรู้แล้วเขาวาดอะไรกูจะต่อให้
ฮะ มันต้องทำไงต่อว่าต่อใช่ไหม
วาดวาดต่อไอ้ที่คิดว่าคนสร้างกูว่านี่มันใช่แน่ๆกูต้องวาดนี้วะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยคือแบบ
นี่อ่ะสรุปมันเป็นอะไรวะเนี่ย
ถ้าเกิดแบบไปต่อไปแล้วกูไม่กูไม่กูไม่วาดอะไรได้ไหมมันรู้สึกว่ามันครบแล้วนะที่กูโดน
เออกูครบแล้ว
ไอ้ที่นี่มันพยายามมันพยายามจะวาดนี่วะเนี่ย แค่ขอให้ต่อไปภาพไม่หายก็พอ
อันนี้คือแบบเขาสมบูรณ์แบบมากเลยเราเราไม่รู้อะไรหายอะ
ของกูก็ของกูก็ไม่รู้อะไรหายเหมือนกันมันน่าจะขาดตรงไอ้ตรงนี้มั้ง
วาดเสริมแล้วกัน
ใบ้ให้เลยนะ
มันมันหายเยอะไหมอะ
ไม่รู้อีก
นี่
นี่
นี
เขาเขาไม่หายแต่เติมให้
่ เอ
เขาไม่หายแต่จะเติมให้
<laughs> เขาเรียกว่าส่งเสริมการวาดรูปของคนอื่นเว้ย อะไรที่ขาดหายแล้วก็ต้องเติม
เออ เติมจินตนาการ
กูไม่รู้อะไรกูวาดมั่วละ
ฉันพร้อมแล้วที่จะออนไลน์
อ้าว เอ้าอะไรหายเนี่ยเฮ้ยไอ้อันนี้กูน่าจะพอเดาได้
อะไรหายวะ
อะไรหายว่าโอ้ยไม่รู้เลยว่ะอันเนี้ย
อันนี้หรอ
อันนี้มั้ง เฮ้ยมึงเสร็จแล้วว่ะสามคน
ภาพที่หายไปนั่นก็คือฉันรู้แล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวคนท้ายเอ้ยใครมันยังไม่เสร็จวะ
เออดีวะไอ้ซ่า
อือ
กูนี่แหละยังไม่เสร็จ
เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จริง
ไอเกมแน่เลยคนเนี้ย
เฮ้ยแต่ละคน จริงดิ
What the fuck man
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะที่กูเห็นอยู่เนี่ย
ว่าอะไรดีวะว่าอะไรต่อวะ
นั่นเลยดิ
ไม่รู้ละนึกไม่ออก
กูเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จสิ้นเลย
หมา
มาดูกันดีกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
<laughs> ใครคนแรกกันนะ
กูลงเป็นกูดีกว่าคนแรก
เอ้ย โอ้โหกูไม่เจอภาพเนี้ย
โอ้ว่าแล้วคนนี้นี่เอง
กูไม่เจอภาพเนี้ย
นี่ <laughs> อะไรหายไม่รู้
เติมอ่ะนี่ว่าหายเหลือแต่ตัว
โอ้
กายนิ้วกลางกว่าแล้วเห็นภาพนี้ไม่ถึงตัวเองด้วยซ้ำ
เฮ้ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยภาพอะไรวะ
เป็นชิ้นส่วนหัวนมของตัวเองไอ้เหี้ย ไม่เหลือร่างให้ตัวเองเห็นด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
หัวขาดไอ้สัส
กูก็เลยบอกเออเหี้ยอย่าให้ตัวมันเองได้เถอะอันเนี้ยอย่าให้คนที่ใช้ได้ดีกว่า
เฮียกูฆ่าคนสุดท้ายพอดีไง
เออเอาไปเลย นายสุดท้ายไปกลายเป็นอมองอัดแล้วเหลือครึ่งตัว
ไอ้เหี้ย
สรุปอะไรหาย
หัว
หัว
อันแรกอะ
กูเลยเนี่ย
อ่ะ gartic phone
ไม่เคยว่า
มาเลย
แล้วคนเติม
อันนี้แม่งเสือมาไอ้เหี้ย
มาเลย
มาแล้ว
เวหาย
เดี๋ยวว่าเสริม
เอ้ย
ไอ้เหี้ยของกูหายหมดเลย
เอา
เอา เอาคนหายกลายเป็นผี
กลายเป็นรถ
รถผี
รถกินได้
เอง
หายหมดไอ้เหี้ย
เอา
โอ
โลก้
ไอ้คือชี้อะไรอ่ะ
เอ้า อะไรหายอ่ะ
พี่เขียนเติมใช่ไหมพี่เขียนเติมใช่ไหม
อะไรหายอ่ะ
มันโลกมันหายอะดิกูก็เติมไปเลย
เอา
พี่เขียนเติมใช่ไหม
ยกนิ้วโป้งเลยสัส อันนี้ไม่
เอ้ยเอ้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยกูลอกลายเส้นคนนี้แหละ
คุยกันตรงกลางเหรอวะเนี่ย กลัวอะไรอะไรหาย
มันเป็นไมครับเลย
กูกูแต่กูทำถูกนะ
เออ
กูทำถูกนะ
คนแม่งหายดิกูเออ creeper วะไหน creeper ละรอดแล้ว
เอ้า
กดไหน ดูไปเลย
ก็ถือว่าไม่หลุด
วัฒนธรรมวาดเป็นกรอบเส้นไอ้เหี้ยครูคอมกูตีตายอะไรอย่างเงี้ยมึงมึงมึงใช้ลูกทรงเหรอมึงใช้ลูกทรงเหรอ วาดต้องวาดมือเท่านั้นไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยวิชาคอมแท้
เหมือนจบศิลปะมารุ่นน่ะ